สวัสดีค่ะ มาพบกับฮักแพง channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ต้มหอยนะคะ หอยขมนะคะ ไปดูและรับชมกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ใบมะกรูดน้ำปลาร้านะคะ
เอ๊ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะล้างหอยให้สะอาดค่ะ
มันเดือดกันนะคะเนาะ เออ การซ่อนแห้ง
ห้าสิบบาท
นี่บ่คะ
แม่นอันไหนละห้าสิบบาท
แสดงว่าโลโลละห้าสิบ
ปิดปิดเอาหน่อยยังไง
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
รูปที่ถ่ายน่ะส่งไลน์มาให้เบิ่ง
น้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาไปลงหม้อเลยค่ะ
ฮะ
ทำน้ำจิ้ม
โอ้เนาะเออจังสวยเนาะ
เปรี้ยวๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้หน่วยใหญ่ๆ อ่ะ อ่ะ
ปวดหน้าโอ้ย
เพราะมันหอยอันนั้นเนาะหอยอันอันอิหยังก็หอยขี้กระต่ายมันหน่วยใหญ่เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
น้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาลงหม้อนะคะ หอยอ้วนมาก อวบมากเลยนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ ซื้อมาโลละห้าสิบบาทนะคะ ที่ตลาดค่ะ เอาไปเทลงหม้อเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ คนนะคะ ให้ฝาหอยนะคะ เปิดออกนะคะ เป็นอันสุกนะคะ เราก็จะนึ่งข้าวไปด้วยนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ น้ำจิ้มเราก็จะมีพริกป่นนะคะ ผงชูรสนะคะ แล้วก็หอมซอย ใส่มะนาว บีบมะนาวลงไปนะคะ น้ำปลานะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ
ฝามันทางในเอากลางๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ
เนาะ
หอยอ้วนๆเลยค่ะ โอเคได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมใบมะกรูดนะคะ กับตะไคร้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ไปรับชมต่อเลยค่ะ ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทลงเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มีแกงขี้เหล็กด้วยค่ะ ใส่หนังด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ